เจาะลึกชิงอำนาจสามเหลี่ยมทองคำ ความคืบหน้ากรณีกลุ่มติดอาวุธว้าและม้ง บุกโจมตีและยึดครองฐานทหารลาวสามในสี่แห่ง ที่ภูผาม่านอำเภอปากทาแขวงบ่อแก้วของลาว มีทหารสูญเสียและบาดเจ็บหลายนาย ห่างจากเขตแดนไทยอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายประมาณสองกิโลเมตร ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังคุมเชิงเจรจากัน ฝ่ายลาวยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด เพราะถ้าทำได้จะต้องถ่ายภาพมาโชว์ผลงานเคลมแล้ว ทำให้สถานการณ์ในทางการเมืองและทางทหารในลาวตอนนี้อยู่ในระยะอึมครึม สื่อเวียดนามรายงานว่าประธานประเทศ หรือประธานาธิบดีทองลุนศรีสุลิตของลาว ยกเลิกการเดินทางไปเยือนกรุงมอสโกรัสเซียอย่างกระทันหันโดยอ้างโรคโควิด มีรายงานว่ากองทัพเวียดนามกำลังเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักทางทหารเข้าไปในลาว ซึ่งบ่งชี้การเพิ่มขึ้นของอาวุธต่างชาติและความผิดปกติบางอย่าง เพราะฝ่ายที่มีอิทธิพลทางการเมืองกุมอำนาจในนครเวียงจันทร์ คือฝ่ายลาวใต้ที่ใกล้ชิดกับเวียดนาม ส่วนฝ่ายลาวเหนือมีความใกล้ชิดกับจีนที่มีกองกำลังว้าเป็นตัวแทน มีเขตอิทธิพลในรัฐฉานเมียนมา และเมื่อราวเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแผ่อิทธิพลเข้ามาในเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วของลาว มีแกนนำคือเจ้าเหวย อาณาจักรส่วนตัวที่ทางการลาวมอบให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในเมืองต้นพึ่ง พื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร มีศูนย์บัญชาการที่อาคารคาสิโนคิงโรมัน ติดสามเหลี่ยมทองคำที่ชายแดนเมียนมา ลาวและไทย มาบรรจบกัน และอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติบ่อแก้วไม่ไกลนัก มีกองกำลังส่วนตัวทหารว้า ห้าพัน นาย พื้นที่นี้ชาวลาวเข้าไปไม่ได้ เจ้าหน้าที่รัฐตำรวจทหารฝ่ายปกครองลาวจะเข้าไปต้องได้รับอนุญาตก่อนและติดบัตร มีชาวต่างชาติและชาวจีนอยู่อาศัยในพื้นที่ลึกลับนี้จำนวนมาก เงินตราใช้สกุลหยวนจีนเป็นหลักไม่ใช้เงินกีบของลาว เขตนี้มีการปลูกสมุนไพรสำหรับสกัดแปรรูปเป็นแป้ง ลูกอมเม็ดสีและส่งออก อยู่ห่างจากจุดปะทะกับฐานทหารลาวประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร สื่อจีนรายงานว่าช่วงปลายเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตำรวจในแขวงบ่อแก้วได้ยึดรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขนลูกอมเม็ดสีจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด แต่ที่สุดพิลึกคือมีกลุ่มทหารระดับสูงสายลาวใต้ ยกกำลังมากดดันตำรวจขอของกลางคืนไปทั้งหมด และสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมามีการขนย้ายไปยังลาวใต้ แบ่งกระจายลักลอบขนไปสามประเทศคือไทยถูกจับยึดได้จำนวนมากริมชายแดน อีกสองส่วนกระจายไปกัมพูชาและเวียดนาม ผลการนัดเจรจากับเจ้าเหวยที่อาคารคาสิโนคิงโรมันไม่ได้ข้อสรุป เพราะทหารและตำรวจลาวเกี่ยงกันไปมาในการคืนถุงขนมส่วนแบ่งให้กับว้า แถมทหารลาวเหนือในพื้นที่ก็ปีนเกลียวกับทหารลาวใต้ที่ส่งมาคุมพื้นที่แขวงบ่อแก้ว จึงมีมือมืดชี้เป้ากองกำลังว้า และม้งให้บุกโจมตีและยึดฐานทหารสามแห่ง และจัดการนายทหารระดับสูงที่บิดกันเรื่องถุงขนม และเป็นผู้นำกำลังไปกดดันตำรวจขอคืนลูกอมเม็ดสี ประเมินว่ากองทัพลาวมีกำลังพลทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พันหกร้อย นาย แบ่งเป็นทหารบก หกหมื่น นาย ทหารอากาศ สี่พัน นาย และทหารเรือ หกร้อย นาย ทหารบกประจำการแค่ สองหมื่นแปดพัน นาย และกำลังทหารท้องถิ่นหรือกองหลอนอีก สองหมื่นสามพัน นาย ส่วนกองทัพว้าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เมืองปางคำ อำเภอปางซางจังหวัดหมากหมังรัชฉาน มีทหารราว สี่หมื่น นาย และมีอีกห้ากองพลน้อยอยู่ในเขตเมียนมา และแขวงบ่อแก้วของลาวรวมติดชายแดนไทยราว สองหมื่น นาย แหล่งอาวุธหลักคือจีน เปรียบเทียบกำลังว้าร่วมกับทหารลาวเหนือแล้ว ฝ่ายทหารลาวใต้และฝ่ายการเมืองในเวียงจันทร์กำลังตกที่นั่งลำบากในการชิงอำนาจ เพราะฝ่ายว้ากำลังแผ่ขยายอิทธิพลจากเมืองต้นผึ้ง ออกไปยังพื้นที่อื่นๆในแขวงบ่อแก้ว ยุทโธปกรณ์ของกองทัพเวียดนามที่ขนมาช่วยฝ่ายลาวใต้ คงทำได้เพียงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป